สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะเนาะมื้อนี้เดินทางมาตามหวยปู่ไชยวานนะคะเนาะก็เดินทางมาหลายช่องค่ะมามีเพจผ้ารวยแล้วก็แม่หมูผ้าโชคนะคะเนาะ มื้อนี้จะมาตามหวยงวดหนึ่งสิงหาเออสิบหก สิงหาคม หกสี่นะคะเนาะ ว่าจะได้ตัวใดนะคะเนาะงวดที่แล้วปู่ให้หกหนึ่งกับห้าศูนย์นะคะให้แค่สองคู่ค่ะท่านผู้ชมวงกลมให้พร้อมเนาะค่ะเนาะเข้าตรงๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเลยมาตามให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะ กะไปรับชมรับฟังนำกันเลย แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะฝากช่องน้อยๆไว้เป็น อ่าไว้เป็นกำลังใจให้นกแน่เด้อนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะ เบิ่งแย่งกันเด้อค่ะ อย่าถิ่มกันเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะเราก็จะไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้ตัวใดนะคะงวด สิบหก สิงหาคมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางอ่าไว้พิจารณานะคะเด้อนะ มักกะจังซื้อบ่มักกะบ่ต้องซื้อนะคะเนาะท่านผู้ชม ค่ะไปรับชมนำกันเลยค่ะ ว่าจะได้ตัวใดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ มาแล้วนะคะของปู่ไชยวานนะคะ งวด สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะคะท่านผู้ชม บนให้มา สองเจ็ด แล้วก็ สามแปด นะคะ บนนี้เน้นที่ สองเจ็ด นะคะท่านผู้ชมวงกลมให้พร้อมนะคะเนาะงวดที่แล้วก็วงกลมให้แบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมหาหาศูนย์กับหกหนึ่งนะคะ แค่สองคู่นะคะเนาะ ล่างนี่ให้สี่เก้านะคะ ล่างสี่เก้านะคะเนาะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวรองนะคะ หาศูนย์หาเก้านะคะ ล่างนี้เน้นที่สี่เก้าค่ะท่านผู้ชม เน้นที่สี่เก้าเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้สำหรับปู่ไชยวานนะคะเนาะ ค่ะงวด สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะมักก็ค่อยซื้อบ่มักก็บ่ซื้อนะคะเนาะบ่มีหยังแน่นอนนะคะ แต่งวดที่แล้วเขาเต็มๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเน้นให้ก็สองเจ็ดนะคะ ส่วนล่างก็เป็นสี่เก้านะคะเนาะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆแคปไว้ถ้าซื้อนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ เนาะ ให้สองเจ็ดนะคะ ค่ะนกเว้าภาษาถิ่นแล้วนะคะแล้วนกก็สิเว้าภาษาไทยให้ท่านผู้ชมทางกรุงเทพ เอฟ ซี ทางกรุงเทพนะคะ ทางภาคกลางนะคะได้ฟังนำนะคะ จะเว้าเป็นภาษาไทยนี่แหละเนาะค่ะ ค่ะสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะคะสำหรับปู่ไชยวานนะคะ บนให้ สองเจ็ด ค่ะ เน้นที่ สองเจ็ด นะคะ ส่วนตัวรองจะเป็น สามแปด ค่ะ เนาะสามแปด นะคะ ตัวเลขบนก็มี สอง คู่ล่าง สาม คู่นะคะเนาะ แต่ไม่พลาดนะคะงวดที่แล้วให้แค่สองคู่ห้าศูนย์แล้วก็ หกหนึ่งนะคะวงกลมให้นะคะส่วนล่างนะคะเน้นที่สี่เก้าค่ะ ห้าศูนย์ ห้าเก้าเป็นตัวรองนะคะเน้นที่สี่เก้าเด้อค่ะ เนาะสำหรับปู่ไชยวานตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะในการ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่นะคะเนาะชอบก็ค่อยซื้อนะคะไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะแต่ของปู่ไชยวานนี่คือเด็ดมากนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่ถูกแบบ โอ้โหนะคะถูกเยอะเหมือนกันนะคะ เนาะก็ฝากไว้นะคะท่านผู้ชม ฝากไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแน่เด้อค่ะเนาะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชม นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะมาแล้วนะคะของปู่ไชยวานนะคะงวดสิบหกสิงหาคมหกสี่นะคะท่านผู้ชมบนให้มาสองเจ็ดแล้วก็สามแปดนะคะ บนนี้เน้นที่สองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมวงกลมให้พร้อมนะคะเนาะงวดที่แล้วก็วงกลมให้แบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมหาหาศูนย์กับหกหนึ่งนะคะแค่สองคู่นะคะเนาะ ล่างนี่ให้สี่เก้านะคะล่างสี่เก้านะคะเนาะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวรองนะคะหาศูนย์หาเก้านะคะล่างนี้เน้นที่สี่เก้าค่ะท่านผู้ชมเน้นที่สี่เก้าเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งนะคะอันนี้สำหรับปู่ไชยวานนะคะเนาะ ค่ะงวดสิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่ตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะมักก็ค่อยซื้อบ่มักก็บ่ซื้อนะคะเนาะบ่มีหยังแน่นอนนะคะแต่งวดที่แล้วเขาเต็มๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะตัวเน้นให้ก็สองเจ็ดนะคะ ส่วนล่างก็เป็นสี่เก้านะคะเนาะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆแคปไว้ถ้าซื้อนะคะตัวเลขไม่เยอะนะคะตัวเลขไม่เยอะนะคะ เนาะ ให้สองเจ็ดนะคะ ค่ะนกเว้าภาษาถิ่นแล้วนะคะแล้วนกก็สิเว้าภาษาไทยให้ท่านผู้ชมทางกรุงเทพ เอฟ ซี ทางกรุงเทพนะคะทางภาคกลางนะคะได้ฟังนำนะคะจะเว้าเป็นภาษาไทยนี่แหละเนาะค่ะ ค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่นะคะสำหรับปู่ไชยวานนะคะบนให้สองเจ็ดค่ะเน้นที่สองเจ็ดนะคะส่วนตัวรองจะเป็นสามแปดค่ะ เนาะสามแปดนะคะตัวเลขบนก็มีสองคู่ล่างสามคู่นะคะเนาะ แต่ไม่พลาดนะคะงวดที่แล้วให้แค่สองคู่ห้าศูนย์แล้วก็ หกหนึ่งนะคะวงกลมให้นะคะส่วนล่างนะคะเน้นที่สี่เก้าค่ะ ห้าศูนย์ ห้าเก้าเป็นตัวรองนะคะเน้นที่สี่เก้าเด้อค่ะ เนาะสำหรับปู่ไชยวาน ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะคะเนาะชอบก็ค่อยซื้อนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ของปู่ไชยวานนี่คือเด็ดมากนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่ถูกแบบโอ้โหนะคะ ถูกเยอะเหมือนกันนะคะเนาะก็ฝากไว้นะคะท่านผู้ชม ฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแนเด้อค่ะเนาะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสรุปนะคะเนาะท่านผู้ชมสำหรับผู้ใดที่ฟังบ่ทันนะคะเนาะงวด สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะคะเนาะบนนะคะ ปู่กะไหมาสองเจ็ดเน้นที่สองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมตัวร่องนี่สิเป็นสามแปดนะคะ ส่วนล่างนี่จะให้สี่เก้ากับหาศูนย์หาเก้านะคะ ล่างก็คือล่างบนก็คือบนนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเน้นให้ก็เน้นทั้งบนเน้นทั้งล่างนะคะเนาะสองเจ็ดบนนะคะ เน้นล่างสี่เก้าเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่ฟังบ่ทันนะคะเนาะกะปู่ไชยวานให้เป็นแนวทางนะคะเนาะจัดจ้านมากนะคะงวดที่แล้วก็ถืกนะคะถืกหาหนึ่งหกหนึ่งเออหาศูนย์กับหกหนึ่งนะคะก็เขาหกหนึ่งเต็มเต็มนะคะหกหนึ่งล่างเต็มเต็มนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็เลยมาตามให้ท่านผู้ชมนะคะกะได้แล้วนะคะเนาะกะให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อเบิ่งนะคะเนาะถ้าบ่มักกะบ่ต้องซื้อค่ะเพราะว่างวดที่แล้วมันเข้านะคะ ถ้าชอบก็ซื้อเลยค่ะท่านผู้ชมจัดไปเลยค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่ฟังบ่ทันนะคะสองเจ็ดสามแปดบน ล่างสี่เก้าห้าศูนย์ห้าเก้านะคะสำหรับงวด สิบหก สิงหาคมค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเนาะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยไปด้วยการปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะท่านผู้ชมเนาะนกกสิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะฝากไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับอีกแนวทางหนึ่งของปู่ไชยวานนะคะเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอยากสั่งครีมนะคะ สุดท้ายนี้ฝากท่านผู้ชมในเลยค่ะเพื่ออยากสั่งครีมนะคะ สั่งเข้ามาได้นะคะเนาะเบอร์จะขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลย ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะคะครีมนี่จะเป็น Care You Skin นะคะครีมใช้ดีแล้วบอกต่อมีขายที่ร้านสปานะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะเนาะกะหนึ่งชุดจะมีสามอย่างนะคะครีมทากลางวัน สามสิบ กรัมนะคะครีมทากลางคืน สามสิบ กรัม แล้วก็สบู่นะคะเนาะหนึ่งชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะเนาะแล้วก็เก็บเงินปลายทางกับฟรีนะคะท่านผู้ชมสั่งเข้ามาได้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้กะนกก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆหวยเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กะก็ให้ท่านผู้ชมลำๆรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเนาะ นะคะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ